โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับในเรื่องของ ข้อสอบนะครับเก็งข้อสอบกันนะครับ เป็นข้อศูนย์ก่อนนะครับข้อศูนย์นะครับเขาถามอะไรเป็นศูนย์ <laughs> นะครับขออนุญาตเตรียมพร้อมอ้าวมาครับ ข้อใดไม่เกี่ยวข้องเราต้องหา keyword นะครับ <coughs> keyword หรือตัวสำคัญนะครับ <coughs> แล้วก็เรื่องใหม่ๆนะครับเขาถามว่าข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจ นะครับ จำได้เนาะนะครับปลัดกระทรวงเกี่ยวไหมเกี่ยวกระทรวงสาธารณเลขาธิการสภา เลขาธิการกพฐเกี่ยวเลขาธิการอาชีวะเลขาอะไรไม่เกี่ยวแล้วครับ อุดมศึกษาวิจัยนะนะครับ เลขาธิการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม นะครับ เข้าสู่ข้อที่หนึ่งนะครับที่นี่ <coughs> คำถามคล้ายๆเดิมนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ การกระจายอำนาจการจัดการศึกษากระจายไปทุกที่ยกเว้น ยกเว้นอันไหนนะครับกระจายไปทุกที่ยกเว้น นะจำได้ยังครับกรรมการเขตสำนักงานเขตสถานศึกษาสำนักงานเขตหรือเห็นไหมครับเขาเล่นคำนะครับนะเขาใช้คำว่าหรือหรือคำว่าแลกครับเขาใช้คำว่าและเนาะดังนั้นข้อนี้ได้คะแนนใช่ไหมครับไม่ได้ใช้คำว่าหรือ นะครับ ข้อที่สองนะครับ นะ ข้อที่สองนะครับ ข้อใดไม่ได้รับการกระจายอำนาจจำได้ยังครับคณะกรรมการเขตกระจายสำนักงานเขตกระจายนะครับกตปนไม่ได้กระจาย <coughs> ข้อที่สาม นะครับข้อใดไม่ใช่งานวิชาการ นะครับวิชาการมีสิบเจ็ดเรื่องใช่ไหมผมเคยสอนให้แล้วนะครับถ้าคำว่าทำเพื่ออะไรครับเทคโนโลยีเฉยๆอยู่งานอะไรครับทั่วไปแต่ถ้าเทคโนโลยีและ มีการทำเพื่อการศึกษาด้วยนะครับเป็นอะไรครับวิจัยและคุณภาพวิจัยเทคโนโลยีด้วยอันนี้เป็นวิชาการ นะครับ ข้อที่สี่นะครับ ใครคือผู้มีอำนาจในการอนุมัติเปลี่ยนแปลงแก้ไขหลักสูตรนะครับก็คือตัวผู้อำนวยการและประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นะครับ ได้ทั้งข้ออะไรครับข้อกและข้อขอนะครับ ข้อที่ห้า หากท่านได้รับการแต่งตั้งผู้อำนวยการท่านจะตัดสินใจปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาตามข้อใด นะครับ การจัดการศึกษาการกระทำประกันคุณภาพภายในต้องทำอะไรครับทุกปี <laughs> นะครับอันการตรวจสอบภายในนะอันนั้นอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกสามปีนะครับ ข้อที่หก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย สำคัญที่สุดคือการจัดประสบการณ์นะครับข้อขอวิธีการที่ประเมินเหมาะคือ สามถึงหก ปีดูสมุดบันทึกสุขภาพ ข้อคอคุณลักษณะพึงประสงค์สำหรับเด็ก ต่ำกว่าสามปีสี่ปีคือสี่พัฒนาการสิบสองปีใช่ไหม <coughs> ข้องอ การจัดเวลาเรียนสำหรับเด็ก สามถึงหก ปีต้องไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมง ข้อจอคุณลักษณะพึงประสงค์สำหรับเด็กอายุสามคือสี่ เจ็ดข้อใช่ไหม นะครับอันที่ถูกต้องที่สุดคือไหนครับ โตแล้วนะครับ สามถึงหก ปีต้องมีเวลาเรียนรวมเท่าไหร่ครับผอหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมงต่อปีการศึกษายินดีต้อนรับครับ อ่า ต่อมาข้อเจ็ดครับผมอ่า ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานที่สุด ประกอบไปด้วยการจัดศึกษาสองระดับ ใช่ไหมประถมมัธยมหรือเปล่าการตัดสินผลการเรียนชั้นประถมรายปีตามบริบทเหรออ่าประถมรายปีมัธยมรายภาคตัวชี้วัดช่วงปีช่วงชั้นอ่ะ นะครับตัวชี้วัดชั้นปีช่วงชั้นอ่ะงงไปใหญ่ข้องอผู้ลงนามประกาศหลักสูตรคือผู้อำนวยการประธานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อไหนครับข้อนี้ใช่ไหมครับอู้ยังอ่านต้องอ่านให้จบก่อนดิ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีใช่อันนี้ปรับใหม่ใช่ไหมถูกต้องกับเพื่อนเลย นะครับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการงานอาชีพเฉยๆเนาะ นะครับ ข้อแปดข้อใดไม่ใช่ การประเมินตนเองนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ซาไม่มีในซาคุณภาพผู้เรียนมีใช่ไหม นะครับกระบวนการที่จำเป็นสำหรับผู้บริหารมีใช่ไหมที่เน้นผู้เรียนใช่ไหมระบบประกันใช่ไหม นะการกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้น เน้นผู้เด็กไม่ใช่เนาะ <laughs> เน้นเด็กนะครับเออเล่นคำไปนะครับ อ่าข้อไหนเนาะข้อไหนนะครับกระบวนการประกันที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผลดูเล่นคำนะครับ นะข้อเก้านะครับ การจัดเรียงลำดับขั้นตอนการประกันคุณภาพภายในได้ถูกต้องอ่า มาตรแผนหารดำตรวจการลายเนื่องอันเก่านะมาตรแผนหารดำตรวจการเมินตามส่งกำหนดมาตรฐานของอะไรขึ้นก่อนครับ สถานศึกษา จัดทำแผนการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการตามแผน นะครับประเมินผลตรวจสอบนะครับติดตามผลดำเนินการแล้วก็ส่งเห็นไหมครับ มาตรแผนดำเนินตามส่งนะครับหนึ่งนะจากแปดเหลือหกที่เขาพูดกันประกันคุณภาพภายในสิ่งที่หายไปคือคำว่ากระบวนการบริหารและการจัดการสารสนเทศไม่มีนะครับเป็นตัวหลอกในรอบนี้ ต่อไปข้อที่สิบ กรณีสถานศึกษาประเมินคุณภาพภายนอกไม่ผ่าน อ่า นะครับ ถ้าประเมินถ้าประเมินคุณภาพภายนอกไม่ผ่าน นะครับล็อกเครื่องขอโทษทีครับเครื่องเขาวิ่งนิดนึง <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องหมุน รอสักครู่ครับ ต้อนรับเพื่อนนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่าโอเคแล้วกลับไปนะครับ อ่า ถ้าประเมินไม่ผ่านคุณภาพภายนอกไม่ผ่านนะครับ นะสมศจะรายงานใครเป็นระดับที่หนึ่งตอบใครครับ รายงานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ แล้วข้อถ้าข้อสอบที่ผมเตือนไว้นะครับ ถ้าเกิดโรงเรียนยังไม่ทำอีกเขาจะรายงานไปยังสพฐเป็นลำดับที่สองนะครับ ข้อที่สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่มาตรฐานการประกันคุณภาพภายในระดับปฐมวัยจำได้ไหม ต้องใส่คำว่าอะไรครับ เด็ก เด็ก เด็กใช่ไหมบริหารนี่เหมือนกัน นะครับนะดังนั้นอะไรครับไม่ใช่ปฐมวัย เขาต้องเน้นเด็กเป็นอะไรครับสำคัญเขาเล่นคำใช่ไหมครับอ่ายินดี นะครับต้อนรับเพื่อนเราด้วยนะครับอ่ายินดีต้อนรับครับผม อืม นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็ได้ทั้งข้อไหนครับอ่าต้องคุณภาพเด็กเนาะแล้วก็กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะครับไม่ใช่เป็นศูนย์กลาง เห็นไหมครับเล่นคำอย่าเพิ่งด่วนนะครับ ข้อที่สิบสองนะครับข้อใดไม่มีในเค้าโครงงานวิจัยเค้าโครงมีบทหนึ่ง สอง สาม นะครับถ้าเป็นสรุปอธิบายจะเป็นบทที่สี่ใช่ไหมครับ ข้อไหนครับสรุปอภิปรายผลข้อเสนอแนะบทที่ห้า ข้อที่สิบสามข้อใดเรียงลำดับงานวิจัยได้ถูกต้อง บทนำเอกสารงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง นะครับวิธีดำเนินการผลการวิจัยสรุปอภิปรายข้อเสนอแนะ บทหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้อที่สิบสี่นะครับนะในเล่มเขาเขียนเขียนไม่หมดนะครับนะข้อใดไม่ใช่คุณลักษณะ นะครับ นะเด็กในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ ใช่เนาะ read write read อ่านเขียนคิด แปด ซี นะครับนะเออ create create thinking arithmetic ใช่ นะครับความคิดสร้างสรรค์ความแก้ปัญหาใช่อันที่ไม่ใช่คือ computing เฉยๆต้องมี and ไอ ที literacy นะครับ ต้องต่อด้วย <laughs> ข้อที่สิบห้า ข้อใดไม่ใช่เกณฑ์การประเมินคุณภาพการศึกษาภายในจำได้ไหมครับกำปานดีเลิศยอดเราจำภายในนะเพื่อไปหลอกภายนอก นะครับตอบข้อไหนครับ ยอดเยี่ยมนะครับนะ นะ ข้อที่นี่มันเห็นเฉลยแป๊บปิดเฉลยไปก่อน <laughs> นะครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษาท่านจะขอความร่วมมือจากใคร นะครับจึงจะเกิดผลสัมฤทธิ์ ในการผ้าป่าของโรงเรียนได้มากที่สุด จำได้ไหมครับเราต้องไปท่องตัวบ่งชี้ที่ผมพาท่องตัวบ่งชี้ของการมุ่งผลสัมฤทธิ์ว่าไงครับถูกสรรพัฒน์ ต้องเป็นคนที่ทำงานถูกต้องมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และพัฒนางานอย่างต่อเนื่องอ่านดูสิใครถูกสรรพัฒน์ใคร เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับจำได้ไหมครับตระหนักพยายามบางครั้งส่วนใหญ่ยั่งยืน accredit ดีที่สุดนะครับอ๋อ ครู A เป็นคนที่รู้จักคนในชุมชนเฉยๆนะครับดีไหม นะครับครู B นะครับเป็นครูเก่าให้การยอมรับ ผู้ใหญ่น้อยนะครับมามีแนวคิดนะครับใหม่ๆกำนันมากเป็นศิษย์เก่าผอ.เขตเป็นประธานต้องเอาคนที่มีถูกสันพัดความคิดใหม่ๆเห็นไหมครับ <coughs> ขออภัยครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับมาเก็งข้อสอบนะครับในเรื่องอันต่อมานะครับ การ อะไรนะบริหารงานในหน้าที่ <laughs> นะครับ อ่านี้ก็จะมาดูนะครับว่าเราจะตอบอันไหนดีนะครับนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส การดำเนินงานของภาครัฐนะครับ ไอ ที เอ บางทีถามว่ามันย่อมาจากอะไรเนาะ Integrity and Transparency Assessment อยู่ในงานใดของเขตนะครับกลุ่มงานไหนครับ นิเทศติดตามและประเมินผลเกี่ยวข้องกับงานของเรียนไหมทุกงาน ทุกคนช่วยกันประเมินมีอะไรบ้างนะ ไอ ไอ ที ภายในใช่ไหม อี ไอ ที ภายนอกใช่ไหม โอ ไอ ที การเผยแพร่ข้อมูลสาธารณะใช่ไหมเออ โอเคครับ ข้อที่สอง นะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับชั่วโมงการสอนของครู หก สิบสี่ สิบสอง สิบสี่นึกภาพนะที่เราติวกันมานะครับ ครูปฐมวัยสอนไม่น้อยกว่าหกชั่วโมงต่อสัปดาห์ นะครับระดับประถมมัธยมสอนไม่น้อยกว่าสิบสอง ผู้อำนวยการสอนไม่เกินกว่าที่จริงไม่ต่ำกว่าเหรอ รองผู้อำนวยการไม่ต่ำกว่าสิบ ครับดังนั้นอันที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือข้อกอและคอใช่ไหมครับเออนะครับ นะต้องใช้คำว่าไม่ต่ำกว่าเนาะแล้วก็ควาวใช่ไหมครับอืม ข้อสามครับ จำนวนนักเรียนต่อห้องในระดับมัธยมศึกษาจำได้ไหมครับสาม สาม ห้า ห้าวิธีคำนวณนะถ้าเป็นชั่วโมงสอนสอง ห้า สาม ห้า <laughs> นะครับสาม สาม ห้า ห้า อนุบาลประถมมต้นมปลายดังนั้นก็คือเขาถามมต้นใช่ไหมสาม สาม ห้า ห้าก็คืออะไรครับสามสิบห้าคนต่อห้องเรียน ข้อสี่ครับ จำนวนชั่วโมงการปฏิบัติงานของครูหนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์จำได้ไหมครับตัวหารในสูตร เท่าไหร่ครับ อ่ายี่สิบชั่วโมง นะครับ ข้อห้า โรงเรียนฟ้างามเพื่อไทยกล้าก้าวไกลโลกสังคมสังกัดนะเขาเขียนให้เรางงนะครับนะทุกวันนี้เขตพื้นที่มีเท่าไหร่นะนะหนึ่งร้อยหกสิบสองบวกเอ่อหนึ่งแปดสามบวกหกสอง สองร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมเขาไม่ถามเด็กเขาดันมาถามแบบนี้ว่ามีนักเรียนสามร้อยหกสิบคนมีรองผู้อำนวยการเราต้องจำตารางใช่ไหมมันแบ่งเป็นนักเรียนหนึ่งร้อยสิบเก้าคนและนักเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบคนอันนี้ต้องจำตารางสูตรมีรองได้แค่กี่คนครับหนึ่งถึงสามร้อยหกสิบก็มีแค่ หนึ่งคน คิดไปด้วยนะครับตัวเต็มจะอยู่ในหนังสือนะครับหนังสือตัวเต็มให้นะครับฉบับย่อ นะครับข้อที่หก โรงเรียนไทยสร้างไทยชื่ออะไรช่างมันครับ <laughs> มีนักเรียนแปดสิบสองคนอันนี้ก็ใช้การเปิดตารางใช่ไหมครับมีสูตรการจำใช่ไหมครับสอง สี่ หกอ่า สี่ หก แปด <laughs> นะครับมีได้สูงสุดเขาถามสูงสุด นะครับ ข้อไหนครับแปดคน ถ้าเป็นอันเก่าคือเอาสองไปหารมันได้สี่สิบแต่ต้องบวกสองที่ผมบอกเทคนิคบวกสอง ได้พนักงานราชการได้ครูธุรการ นะครับ ต่อมานะครับข้อเจ็ดนะครับอันนี้โรงเรียนเนี้ย ให้สังเกตนะครับวิธีการสังเกตให้ท่านสังเกตว่าโจทย์เขาบอกว่าสอนตั้งแต่ระดับไหน อนุบาลถึงม.ต้น นะถ้าเขาบอกว่านี่ต้องคิดคิดสูตรอนุบาลถึงม.ต้นคิดยังไง นะครับแสดงว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสให้คิดยังไงครับนักเรียนประถมอนุบาลประถมรวมกันใช่ไหมหรือมารวมบวกกันเห็นไหมครับนักเรียนให้เอาอนุบาลบวกประถมนะครับบวกได้เท่าไหร่นะครับก็ไปเทียบกับตารางใช่ไหมครับเพราะมันรวมกันแล้วอะไรนะ สามสิบบวกห้าสิบได้เท่าไหร่ครับท่านครับ ได้แปดสิบ แปดสิบบวกสามสิบเก้าได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าพอดีมันยังไม่ต้องใช้สูตรเห็นไหมนะเห็นไหมหนึ่งร้อยสิบเก้าคนลงมาเปิดตาราง นะครับจำได้ไหมครับเออสอง สี่ หก แล้วก็หก สี่ หก แปดนะมันจะมีสูตรไล่ก็เป็นอันว่าได้เท่าไหร่ครับได้ อ่าหกคนใช่ไหมครับเออนะครับมีหกคนโรงเรียนกล้าก้าวไกลมีครูผู้สอนได้กี่คน นะครับ นะเออไล่ไปนะครับ ลองสามได้หกคนนะครับทำไมที่ถูกคือหกบวกหนึ่งนะครับทำไมต้องบวกหนึ่งอ๋อหามัธยมดีครับเมื่อกี้ของอะไรก่อนครับ ในส่วนอนุบาลประถมก่อนเนาะได้เท่าไหร่ครับหกอ่า หาห้องก่อนเนาะสาม สาม ห้า ห้านะแล้วเขาบอกว่าไงนะสูตรของห้องถ้าเศษตั้งแต่สิบคนปัดให้หนึ่งเห็นไหมครับมันสามสิบเก้าหารสามสิบห้ามันเศษห้าปัดได้ไหมไม่ได้เลยได้แค่กี่ห้องครับ นะได้หนึ่ง นะครับพอหนึ่งก็เอาไปดูอ๋อหาห้องได้เรียบร้อยหาครูเรียบร้อย นะครับอ่า นะครับ ต่อมานะครับถ้าเขาบอกว่าบุคลากรสายสำหรับการสอนนะครับอันนี้ก็ไปเปิดตารางนะครับเปิดตารางเทียบนะครับต้องจำตารางนะครับอยู่ในหน้าสี่สิบในเล่มนะครับนะได้พนักงานราชการหนึ่งคน อ่า นะครับ มันต้องฝึกจำนะครับข้อต่อมาโรงเรียนเนี้ยทั้งสิ้นก็คือเอาบวกกัน ใช่ไหมครับเอาบวกกันผอหนึ่งนะครับนะไม่มีรองเนาะครูผู้สอนเจ็ดสายสำนวนหนึ่งรวมกันเป็นเจ็ดบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกหนึ่งได้เก้า นะครับอันนี้ข้อสอบคำนวณนะครับ โอเคครับ